หวัดดีครับวันนี้ผมหมวดทองแดงมาเกี่ยวปาล์มสูงนะครับสูงว่า10 เมตร ถึง12 เมตรนะครับ เอาลอง วันนี้ก็เป็นตากลองก่อน <laughs> ให้น้องๆก็เกี่ยวน้องๆล้านๆน้องจางเกี่ยวตอนนู้น เล่นมาเร็วเล่นมาเร็วเล่แต่พี่น้องจ้วงมาจ้วงดู13 เมตรต่างคนเนี่ย นะครับ ตอนนี้ลงไปแล้วเลยใจลายหนึ่ง วันนี้ผมเป็นตากลองก่อน <laughs> ตอนนี้ทุกปาล์มก็เริ่มทุกแล้วครับ ตอนนี้อยู่กันที่ตุงใหญ่ ก็เรียกตรงนี้ โครงการจุฬาภรณ์ 3นะครับ ไล่เท้าไปปาล์มแรงนี้ <laughs> โอ้กวางเตี้ยงไงกวางเตี้ยง <laughs> เล่นกินว่า มันเป็นเกี่ยวปาล์มนี้มันอันตรายมากนะครับพี่น้องต้องเข้าใจว่า อีก้าวเกี่ยวกลางน้อยปรับดำเกี่ยวกี่องศานะครับ แล้วก็ต้องแลดี นะครับสูง ผมจ่ายนั่นจ่ายดำ66ก็เรียก16กับ12 เมตร13 เมตรต่างคน ปลานูปีเอเกี่ยว <laughs> ผมเรียกปีเอคือว่าเรียกตามลูก <laughs> ตอนนี้ก็จู้กันแหละมาเลยมาเลย บอยใหญ่ไม่ใหญ่ <laughs> พอได้ยกนะ <laughs> ไม่ต้องได้ตีว่ะ นี่ตอนนี้ก็จู้เกี่ยวลงไปเร็วจ้ะ จ่ายตัวล็อกในนะครับที่บ้านนี้จ่ายตัวล็อกในไม่ต้องเอาดำเกี่ยวลง ให้เลยเลย นี่ระดับฝีมือให้ระดับฝีมือเกี่ยว <laughs> ระดับ ผมไม่ใช่งานเก่าแก่ใต้แก่ไม่ได้มันอันตรายครับเวลาต่างอะไรมันเลื่อนมันเล่นไม่ตัน ต้องอยู่ห่างๆเลย เห็นไหมก็ไม่ต้องเอาดามเกี่ยวลง มันจะตุนแรงไว้กลั้นนะครับ ล็อกเลยพอเราปรับกลางอากาศ ต่างๆก็เอาลง เริ่มสุกปาล์มนี่ ไล่ๆวันนี้ อะไรเวลาว่าตั้งลงมาปานนั้นแล้วพี่น้องอย่าคิดว่าเป็นต่างปาล์มนะตุบตลบเลย <laughs> มันจุ้งสิ แต่ตอนนั้นก็ประมาณ ไม่ถึง10 เมตรตอนนี้มันไม่จุ้งแต่ใด โอ้แก่ไปแล้วแต่ว่านะ ว่านะ การ คนพี่มือก็จะลวงกลางหน้า <laughs> คนพี่มือก็จะลวงกลางหน้าเลยแต่ว่า อย่าประมาทเด็ดขาด เอ๋ก็เรียก ความสูงๆนี่เกี่ยวแก็บๆไม่ได้พี่น้อง หน้าแดงเปลบเลย เห็น เอาแต่ลูกแดงๆประมาณอ๋อเห็นไหมเล่นอันนั้นเล่นต่างๆต่างลายไปนั้นเลย <laughs> รอบกันเลย อันรถมาเร็วกี่ลายหนึ่งแล้วอย่างเลยเหรอ โอ้จุกเราเม็ดฟาร์มตะวุยวันนี้ ของตาวุยน้องเล็กเขา นี่จุฬาภรณ์3คนนี้ เรียกป่าจ้าบ้านเรา จุฬาภรณ์3จุฬาภรณ์4ที่โครงการ ของ ชาวบ้านก็เรียกวันนี้ทีนี้ก็เรียกโครงการจุฬาภรณ์มาทำที่ เคลื่อนเก็บน้ำเลยตรงนี้นะเป็นโครงการ มีปลูกไม้เป็นจปันมี น้ำเลยสะดวกเลยมาอยู่แก่โครงการนี้พี่น้อง <laughs> ดู เละเละ แล้วผมว่าป่าคือนั้นตีก็ปลูกกันเขาเพิ่งปลูกไม่ทุ่งขนาดที่ไม่ทุ่งขนาดนี้ที่แต่ตีกระบี่ทุราชจุมพรนี่พี่น้องฟาร์มจะตลายช่วย เปอร์เซ็นต์น้ำมันดีนะครับ ที่เขาวิเคราะห์มาแล้ว ตลายเยอะตลายช่วย เปอร์เซ็นต์น้ำมันดี นี่ลายหนึ่งไม่ปลัดนี่สองลายนี่ก็ ไม่ปลัดแต่60 โลอย่างน้อยกาน้อยน้อย ของลายก็40 โล7 ฮะ ไม่รู้ใกล้เกี่ยวประมาณไม้เราเกี่ยวตั้ง ที่ว่าต่อย <coughs> ติดต่อวะ ติดต่อโรงงานเนี่ยอ๋อเลื่อนเลย <laughs> วิ่งมือนี่กำใจต่อยาวหรือ <laughs> แต่ว่าเนี่ยปลาเหมือนเรือเตกเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป จะใต้เล่วิธีการยกปั๊มไล่เยอะๆพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดซับตะไคร้ให้ผมกันหมวดทองแดงนะครับ ก็ให้ทุกคนโชคดี มีมันนี่ใจมีทางใจปลอดภัยจากโรค โควิดนะครับ โควิดต่อได้มันง่ายไปสักทีวะ ก็ให้ทุกคนโชคดีนะครับอย่าลืมติดตามกันหมวดทองแดงสวัสดีครับพี่น้อง